ครูการการุณวงศ์ผู้สร้างผลงานสุดไพเราะอมตะมากมายหลายเพลงที่เลื่องชื่อโด่งดังโดดเด่นคุ้นหูก็เช่นเพลงเหมือนข้าวคอยเคียว
ได้ยินไหมพี่ เสียงนี้คือสาวบ้านนา
รักเก่าที่บ้านเกิด
ที่จากบ้านนาไปห้าหกปี มาเยือนคนดีด้วยความคิดถึง
แสบหัวใจ
แสบเข้าไปถึงสวงเมื่อเห็นน้องควงคนอื่น
รักกับพี่ดีแน่
นาดีดีคนใช้ปลูกพันธุ์ดีเขาปลูกไม่ดีเขาทำให้เสียที่นา
ปืนบ่มีลูก
ปืนบ่มีลูกยิงถูกก็บ่ตายซอบ่มีสายสีได้ก็บ่ดัง
บ่เป็นหยังดอก
บ่บ่เป็นอย่างดอกบ่บ่เป็นอย่างดอกบ่มีเนื้อเย็นเขาบ่เป็นอันหยังถ้าบ่มีสตังค์สิมันยิ้มบ่ออก
รู้ว่าเขาหลอก
ถึงเขาหลอกแต่เต็มใจให้หลอกยิ้มข้างนอกช้ำใน
จะขอก็รีบขอ
หรือพี่จ๋า บอกว่าจะมาขอมัน
อยากฟังซ้ำน้ำกรดแช่เย็นตอไม้ที่ตายแล้วรอวันเธอว่างและอีกมากมายครูการการุณวงศ์มีชื่อจริงว่าบารมีการุณวงศ์เกิดเมื่อวันพุธที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ที่อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกเริ่มเรียนหนังสือที่บ้านโดยมีเตี่ยเป็นผู้สอนเพราะช่วงนั้นมีสงครามญี่ปุ่นเขาเข้าเรียนชั้นประถมที่โรงเรียนวุฒิกรประชานุกูลหรือโรงเรียนวัดทองย้อยเรียนจบมัธยมสามจากโรงเรียนประจำอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกชื่อโรงเรียนคือโรงเรียนนายกพิทยากรเด็กชายบารมีเป็นคนหัวดีตั้งแต่เกิดจึงสอบได้ที่หนึ่งหรือไม่ก็ที่สองอยู่บ่อยๆทั้งที่เขาขึ้นชื่อว่าเป็นนักเรียนที่ชอบหนีเรียนเป็นประจำในวัยเด็กอายุราวๆ หกถึงเจ็ด ขวบเขาประสบอุบัติเหตุรุนแรงจนถึงขั้นสลบเพราะขี่ควายแล้วพลัดตกลงมาจนสลบหมดสติกว่าจะฟื้นก็แทบเอาชีวิตไม่รอดถัดมาอีกเพียง สามถึงสี่ ปีการการุณวงศ์ในวัย สิบถึงสิบเอ็ด ปีก็เกือบสิ้นชีวิตอีกหนเพราะโดนฟ้าผ่าเข้าจังๆส่งผลให้เขาสลบไปในทันทีและสายฟ้าที่ฟาดลงมาก็ทำให้หูของเขาทะลุส่งผลให้หายใจทางหูขวาได้อยู่หลายเดือนหรืออาจจะเป็นปีเขาก็จำได้ไม่แน่ชัดพอช่วงเริ่มโตขึ้นเป็นวัยรุ่นเขาก็ชอบอ่านหนังสือและชอบเขียนกลอนต่อมาเขามีผลงานลงตีพิมพ์ครั้งแรกในนิตยสารผดุงศิลป์เมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก และมีผลงานได้ตีพิมพ์ในเล่มอื่นๆอีกราวๆหกสิบชิ้นเช่นในนิตยสารแม่ศรีเรือนปิยมิตรสยามสมัยศรีสัปดาห์เป็นต้นส่วนด้านเพลงเขาชอบผลงานการประพันธ์เพลงของครูไพบูลย์บุตรขันเช่นเพลงค่าน้ำนมสามหัวใจ น้องนางบ้านนาและยังชื่นชอบผลงานของครูปอชื่นประโยชน์เช่นเพลงเจ้าหัวใจเขาบอกว่าเขาชอบร้องเพลงเหล่านี้และศึกษาแนวการแต่งเพลงไปในตัวนิสัยชอบขีดเขียนชอบร้องเพลงชอบฟังเพลงในช่วงนี้กลายเป็นต้นทุนชั้นเยี่ยมให้เขาสามารถเอาดีด้านการแต่งเพลงในเวลาต่อมาอีกหลายปีได้หนุ่มการเป็นคนบ้านนอกเขาเพิ่งจะมีโอกาสเห็นแสงสีของเมืองนครนายกก็เมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายน ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ซึ่งเป็นวันคัดเลือกทหารประจำปีหนุ่มการในวัย ยี่สิบ เศษแทนที่จะรอรับการเกณฑ์ทหารเขาตัดสินใจสมัครเป็นทหารเองเป็นคนที่หนึ่งของอำเภอในรั้วทหารเขาคิดเอาดีทางนี้ถึงขนาดได้เรียนนายสิบกองประจำการและสอบได้ที่หนึ่งในมณฑลสองปราจีนบุรีอีกด้วยแต่ความหวังที่จะไปเรียนต่อนายสิบที่ลพบุรีของเขาก็ต้องชะงักเพราะสู้ระบบเส้นสายไม่ไหวเมื่อเขาปลดทหารเกณฑ์มาเป็นกองหนุนในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เขาจึงพกพาเอาความน้อยเนื้อต่ำใจโกนหัวบวชตามประเพณีในเดือนกรกฎาคมปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ก็คือหลังจากปลดทหารออกมาราวๆสามเดือนนั่นเองด้วยความที่เขาเป็นคนมีสติปัญญาดีเมื่อบวชพระก็กลายเป็นพระนักเทศเทศทำนองเสนาะได้ไพเราะจนญาติโยมติดใจในทางธรรมเขาก็เล่าเรียนจนสอบได้ถึงนักธรรมโทแม้พรรษาจะยังไม่เยอะแต่ด้วยคุณสมบัติของเขาก็ทำให้จ่อตำแหน่งเลขาเจ้าคณะอำเภอแต่แล้วก็เกิดปัญหาขึ้นเมื่อพระหนุ่มเกิดเป็นโรคไซนัสอักเสบอย่างรุนแรงส่งผลให้สวดอะไรก็ลำบากเมื่อบวชอยู่ได้สามพรรษาจึงอำลาผ้าเหลืองสึกออกมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสอง ช่วงที่สึกจากพระออกมาแล้วยังว่างๆไม่มีอะไรทำเป็นพิเศษนี่เองทิศการหรือทิศบารมีผู้สึกใหม่จึงมีเวลาแต่งเพลงและเพลงที่เขาแต่งในปี สองพันห้าร้อยสาม เป็นเพลงรักเศร้าๆใช้ฉากท้องทุ่งฉากธรรมชาติในสมัยนั้นเหมือนข้าวคอยเคียวซึ่งเพลงนี้ในเวลาต่อมาอีกหลายปีก็ได้บันทึกแผ่นเสียงโดยเพลินพิศพูลชนะและกลายเป็นเพลงดังทะลุทะลวง
ตะแบกบานแล้วร่วง สีม่วงที่พี่ชื่นชม รีริงระงม พี่ปล่อยน้อยตรมคนเดียว
แต่ก่อนที่จะไปถึงจุดที่มีเพลงดังในอีกหลายปีต่อมาทิศบารมีผู้สึกใหม่ไต่บันไดด้านเสียงเพลงอย่างไรคำตอบก็คือทิศการหรือทิศบารมีได้ยินประกาศทางสถานีวิทยุวปทหนึ่งว่าครูเบนจามินกำลังจะปั้นนักร้องใหม่ซึ่งช่วงนั้นท่านเน้นรับนักร้องฝ่ายหญิงโดยเฉพาะเพราะครูเบนจามินได้มอบศิษย์เอกซึ่งเป็นนักร้องดังอย่างทูลทองใจให้ไปอยู่กับครูมงคลอมาตยกุลแห่งวงดนตรีจุฬารัตน์เมื่อได้ยินดังนั้นทิศการจึงพาน้องสาวไปสมัครร้องเพลงแต่ครูเบนจามินเห็นว่าน้องสาวของเขาอายุยังน้อยจึงให้กลับไปเรียนหนังสือก่อนและรับพี่ชายไว้แทนนี่เองคือบันไดขั้นแรกที่ทำให้เขาก้าวสู่วงการเพลงเล่ากันว่าหลังจากเทสเสียงผ่านแล้วครูเบนจามินได้เตรียมเพลงไว้ให้หนุ่มการร้องบันทึกเสียงหกเพลงแต่เขาเผยย้อนหลังว่าถึงวันนัดอัดเสียงเจ้าตัวหาค่ารถสี่สิบบาทเพื่อนั่งรถเข้ากรุงเทพไปอัดเสียงไม่ได้ครูเบนจามิน ซึ่งนัดคิวห้องอัดนัดนักดนตรีไว้แล้วจึงให้กุศลกมลสิงห์นักร้องซึ่งเป็นลูกศิษย์อีกคนร้องบันทึกเสียงแทนอย่างไรก็ดีณจุดนี้เขาก็กลายเป็นนักฝันที่ได้คลุกคลีกับคนในวงการแล้วโดยช่วงแรกๆหนุ่มการได้ไปเป็นนักเพลงฝึกหัดใต้ชายคาสำนักของครูเบญจมินมีหน้าที่รับใช้ทำงานในบ้านทุกอย่างพร้อมกันนั้นก็ฝึกฝนร้องเพลงแต่งเพลงเขียนบทภาพยนตร์ซึ่งครูเบญจมินนอกจากทำเพลงแล้วท่านยังเป็นผู้กำกับและอำนวยการสร้างภาพยนตร์อีกด้วยหนุ่มการจึงได้มีโอกาสแสดงภาพยนตร์เป็นตัวประกอบในภาพยนตร์หลายเรื่องเช่นเรื่องสวรรค์บ้านนาคนใจบอดเป็นต้นช่วงที่เป็นนักเพลงฝึกหัดอยู่นี้เขายังไม่มีรายได้อะไรเพียงอาศัยอยู่ใต้ถุนบ้านครูโชคดีที่เขามีเพื่อนสนิทคนหนึ่งที่เป็นลูกศิษย์ครูเบญจมินอีกคนคือมานพแก้วมณีนักร้องเจ้าของเพลงตาลเดี่ยวอันโด่งดังนอกจากมานพแก้วมณีจะมีน้ำใจแบ่งเงินที่ได้จากการร้องเพลงให้หนุ่มการได้ใช้สอยแล้วเขายังเป็นผู้แนะนำให้การการุณวงศ์ได้เล็งเห็นว่าวงดนตรีของสมัยอ่อนวงน่าจะเหมาะที่หนุ่มการจะไปร่วมวงด้วยเพราะหัวหน้าวงใจดีใจเย็นเล่นดนตรีดีเพียงแต่ขาดเพลงของตัวเองทำให้วงนี้รับงานได้ในราคาที่ไม่สูงเท่าที่ควรพร้อมกับสำทับว่าวงนี้ต้องการนักแต่งเพลงและแล้วเมื่อปี สองพันห้าร้อยแปด การการุณวงศ์และสมัยอ่อนวงก็โคจรมาพบกันเป็นครั้งแรกที่งานวัดเกาะหงตาคลีนครสวรรค์เมื่อหนุ่มการได้เห็นบรรยากาศในวงก็รู้สึกชอบเพราะอยู่กันแบบพี่น้องเขาเผยว่าครูเบญจมินผู้เป็นอาจารย์เคยจะฝากให้ไปอยู่กับวงโน้นวงนี้แต่เขาก็ไม่สนใจอยากไปแต่กลับเกิดถูกชะตากับวงนี้เลยไปอยู่กับสมัยอ่อนวงที่จังหวัดเพชรบุรีนี่เองคือจุดกำเนิดวงดนตรีแคนประยุกต์ที่มีชื่อวงว่าสมัยศิลปินโดยมีสมัยอ่อนวงเป็นหัวหน้าวงและมีการการุณวงศ์เป็นนักแต่งเพลงและฝีมือชื่อเสียงของนักเพลงน้องใหม่อย่างการการุณวงศ์ก็เริ่มพุ่งทะยานเริ่มจากเพลงแสบหัวใจที่เขาแต่งให้พรชัยสร้อยเพชรนักร้องซึ่งเป็นลูกวงของวงสมัยศิลปินขับร้อง
แสบเข้าไปถึงสวงเมื่อเห็นน้องควงคนอื่น
ปรากฏว่าเพลงนี้โด่งดังสร้างชื่อให้ทั้งนักร้องและนักแต่งในเวลาไล่เลี่ยกันก็มีเพลงรักกับพี่ดีแน่ซึ่งการการุณวงศ์แต่งให้กับดำแดนสุพรรณนักร้องอีกคนของวงสมัยศิลปินเพลงนี้ก็ดังมากเช่นกันและต่อมาก็มีเพลงปืนบ่มีลูกและเพลงบ่เป็นหยังดอกซึ่งเขาแต่งให้สมัยอ่อนวงขับร้องจากนั้นฝีมือและชื่อเสียงด้านการแต่งเพลงของครูการการุณวงศ์ก็เป็นที่ประจักษ์ยิ่งขึ้นไปอีกเมื่อมีผลงานเพลงโด่งดังทั่วประเทศหลายต่อหลายเพลงดังได้เอ่ยถึงไว้ข้างต้นนอกจากนี้หลายๆบทเพลงของท่านก็ได้รับรางวัลทรงคุณค่ามากมายเช่นในปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ครูการการุณวงศ์ได้รับรางวัลแผ่นเสียงทองคำพระราชทานถึงสองเพลงคือจากเพลงแสบหัวใจและเพลงปืนบ่มีลูกในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ได้รับโล่รางวัลพระราชทานในงานกึ่งศตวรรษเพลงลูกทุ่งไทยจากเพลงบ่เป็นหยังดอกเพลงเหมือนข้าวคอยเคียวเพลงรู้ว่าเขาหลอกเพลงรักกับพี่ดีแน่และเพลงบ่นแก้กลุ่มและในปี สองพั พันห้าร้อยสามสิบสี่ ได้รับรางวัลจากเพลงจะขอก็รีบขอเป็นต้นถึงจุดหนึ่งครูการการุณวงศ์ก็ลาวงการเพลงเลิกแต่งเพลงไปใช้ชีวิตสมถะเรียบง่ายที่อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกบ้านเกิดท่านงดงานสังคมต่างๆสาเหตุอย่างหนึ่งก็คือสุขภาพทรุดโทรมโรคไซนัสกำเริบในปีต่อๆมามีรายงานว่าครูการล้มป่วยเข้ารักษาที่โรงพยาบาลศูนย์การแพทย์คลองสิบห้ารักษาตัวหมดเงินไปล้านกว่าบาทท่านลำบากมากแต่ไม่เคยรบกวนใครมีแต่นักร้องสาวสิรินทรานิยากรที่คอยดูแลครูอย่างสม่ำเสมอจนถึงขนาดเคยกล่าวว่าอยากจะอธิษฐานขอลดอายุตัวเองเพื่อมาเพิ่มให้กับครูอย่างไรก็ตามสัจธรรมชีวิตเป็นสิ่งไม่อาจหลีกพ้นเมื่อเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ก็มีข่าวเศร้าของวงการเพลงลูกทุ่งรายงานว่าวงการเพลงเศร้าครูการการุณวงศ์ได้เสียชีวิตแล้วที่โรงพยาบาลนครนายกเมื่อเวลา ห้านาฬิกาของวันที่ สิบเก้า มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จากสาเหตุโรคประจำตัวคือโรคไตวายท่านจากไปอย่างสงบในวัย แปดสิบ ปีหลังจากเข้ารักษาอาการติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะมาแล้ว สาม สัปดาห์ด้านนางอุศนีการุณวงศ์วัย ห้าสิบห้า ปีน้องสาวครูการการุณวงศ์เปิดเผยว่าพี่ชายเกิดล้มป่วยด้วยโรคประจำตัวหลายโรคเช่นโรคไตโรคเบาหวานและโรคตับต้องเข้าออกโรงพยาบาลอยู่ตลอดจนเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ผ่านมาพี่ชายมีอาการไข้ตัวร้อนจึงรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลบ้านนาและมีการส่งตัวมารักษาต่อที่โรงพยาบาลนครนายกเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จนกระทั่งเช้ามืดวันที่ สิบเก้า มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก พี่ชายก็สิ้นใจอย่างสงบด้านนายแพทย์โสพลรัตนวันธนะแพทย์ผู้ดูแลคนป่วยเปิดเผยว่าผู้ป่วยมีอาการทรุดมาตั้งแต่วันแรกแล้วซึ่งตนพยายามช่วยจนสุดความสามารถแต่ผู้ป่วยมีอาการติดเชื้อในกระแสเลือดและเกิดอาการไตวายเฉียบพลันก่อนจะสิ้นลมในที่สุดครูการการุณวงศ์จากไปอย่างสงบท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจของญาติมิตรครอบครัวพี่น้องคนในวงการเพลงลูกทุ่งและแฟนเพลงที่ทราบข่าวแม้ตัวท่านจะจากไปหลายปีแล้วแต่ผลงานของท่านจะยังคงเป็นอมตะอยู่คู่นักฟังเพลงไปอีกนานแสนนาน
ได้ยินไหมพี่ เสียงนี้คือสาวบ้านนา
สุขเถิดแม่ชีอยู่ดีเถิดนา พลอยโมทนาหมู่มารยามี
Huadee Channel ขอขอบคุณข้อมูลอ้างอิงจากหนังสือครูเพลงหนังสือหอมดินเคล้ากลิ่นไอฝนเขียนโดยวัดวรยางกูลหนังสือพิมพ์คมชัดลึกขอบคุณภาพประกอบและเพลงประกอบที่มีผู้ลงไว้ขอบคุณมากครับ